สวัสดี
ดีค่ะ
คุณพาสมา
วันนี้เราจะมาล่าสมบัติกัน โอเคไหม อันนี้มันเป็นผงวุ้น เดี๋ยวเราอ่ะใส่สีผสมเข้าไปเลย น้องค่อยๆบีบนะคะ อ่ะอย่าเบาๆสิแรงจังเลย คนเลย คนเบาๆนะคะลูก
นี่ได้
นี่
กับสีฟ้า
สีฟ้า เราคนให้มันเป็นทะเลเลยไหม นี่ตอนนี้มันอยู่ในทะเลแล้ว พอแล้วพอแล้ว
มาเดซ่า
มา ตอนนี้มันกลายเป็นทะเลไปแล้ว มาเราแกะ
น้องจะ
แกะตัวอักษรมาทีเราเอาตัวอักษรแช่เข้าไป
อาจจะอาจจะเอาสีสีได้กับสีฟ้าอ่ะเอ็งก็น้องเลย
นี่ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ มันแกะออกมาเลย แกะออกมาเลยค่ะ น่ะ ใส่ลงไป ให้มันกดให้มันจม เอาหมดหรือยังไหนดูสิใส่ลงมา ใส่ลงมา น้องจะหา abc เจอไหม นี่ น้องต้องคว่ำอย่างนี้ลูก ต้องหงายมันออกมาเดี๋ยวน้องจะหาเลขไม่เจอ เย้ อืม เดี๋ยวรอให้มันแข็งก่อน
น้องจะคน
อืมคน
โอ้ มันสีนั่นน่าดูอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันแข็งตัวก่อน โอเคไหมคะ ประมาณสักสิบนาที เดี๋ยวถ้าเรามันแข็งตัวเราค่อยมาขุดล่าหาสมบัติกัน โอเคนะ ไป นี่ โอเค ของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปลินดาเราต้องทำยังไงคะ
ต้องทา
อันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้มันคืออะไรนะ
มันคือทะเล
มันคือทะเล ตอนนี้ก็คือตัวอักษร abc มันเป็นความรู้ของเรา มันจมลงไปใน
ว้า ใครอยู่ข้างในอ่ะ
มันจมลงไปในทะเลแล้วใช่ไหมคะ
เอาใครมาอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ มันจมลงไปในทะเลใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
มา ต่อไปเราจะมาขุดหาสมบัติ เราจะเอาความรู้ออกมา
เจอเออ่ะ
มาขุดเลยค่ะ มีอุปกรณ์หลายอย่างช่วยกันขุดเลย มา ขุดขุดขุด นี่ อย่างนี้เลย เอามือช่วยก็ได้นะคะลูก อุ๊ย ออกมาแล้ว งัดออกมา ขุด ขุด นั่น ขุดอีก ขุดอีก ไหน มีที่ไหนอีก
เยอะค่ะ
อ่ะ ขุดเลย ขุดแล้วต้องมาวางบนจานนี่ค่ะลูก ขุดออกมามีตัวอะไรบ้าง นี่ตัวอะไรคะ
ที
ตัวทีเอาวางนี่เลยค่ะ มีตัวอะไรอีก มาช่วยกันขุดแล้ว ขุด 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 นั่น อันนี้ตัวอะไรคะ
ซี
ซี ไหนขุดอีก ขุดอีก นะ ขุด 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 นั่นนี่ตัวอะไรคะ
ดี
ตัวอะไรนะ
ดี
ดีอะไรอ่ะ
ดีดอก
ดีด็อก ขุดอีกที
One.
one โอเคไหนขุดออกมาเลยค่ะ one ขุดออกมา มีอะไรอีกคะ
Eight.
H โอ้โห เก่ง
Seven.
เอากระเด็นเลยเหรอฮะ ขุดอีกแล้ว ขุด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  เย้ เก่งจังเลย
L.
ตัว L
โอ้โห S A W W water.
W water เก่งเก่งเก่งนี่ ขุดนี่อีกแล้ว อันนี้อะไร
C
C อะไรคะ
C cat cat cat
นี่
เลือกเหรอคะ
นี่นี่ อันนี้อะไร
A A apple
A apple เหรอ
ได้ได้ได้ A น้ำทะเล
อืม เราไม่เอาน้ำทะเล ตักออกไปเลย นี่ อันนี้อะไรคะ
E E elephant.
E elephant นี่โอ้โห นี่เยอะแยะเลย นี่ตัวนี้ นี่นี่นี่อันนี้อะไร
M M monkey.
M monkey
เรื่องน้ำทะเลกัน
อ่า เราไม่ต้องเอาน้ำทะเลเนาะ
ไม่เอาเบียร์
โอเค อันนี้ล่ะ
Tree.
นี่ตัวนี้ล่ะ
O
ตัวอะไรนะคะ
O rabbit.
A rabbit นะมีไหนอีก ขุดเข้าไป ขุดสมบัติ ขุดสมบัติ อ่านี่อะไร อันนี้อะไร
Nine.
Nine ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี นี่อะไรคะ
S S sun.
สั้นเก่งมาก นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้อะไร ขุด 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 ขุดได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ขุดมาแล้ว
สองอัน
เป็นตัว อันเดียว ตัวอะไรเนี่ย
J K
K อะไรคะ
K kangaroo
K kangaroo เก่งมาก
อันนี้อ่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ ติดนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่ะ วางลงเลยค่ะ ไม่มีอะไรอีก มีอะไรอีก อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรคะ
Q
ไม่ใช่ Q ดูดีๆนะ
อันนี้ P
P อะไรคะ
P P P P
P pig หมู นี่ อันนี้อะไร นี่ อันนี้อะไรคะ
คิวน่าจะหนี
Q Queen ราชินี
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เบาๆนะ เบาๆนะ นู่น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 น้องน้องนี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตัวอะไรเนี่ย จับดีๆสิ
Four
คะ
four
four มีอะไรอีก ขุดไปอีก ขุดไปอีก อุ๊ยอุ๊ย
ไม่เอาน้ำทะเล
เอาเราไม่เอาน้ำทะเล นี่ ไม่เอาน้ำทะเล นี่ เอาไปเลย อะไรคะเนี่ย
น้ำทะเลอ่ะ
เอาน้ำทะเลเอาออก อ่า มันคืออะไรคะ มันคืออะไรเนี่ย ฮะ
Five
five เก่งมาก
เหมือน S เลยอ่ะ
อ๋อ เหมือน S เลยเหรอ เดี๋ยวนะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
ไม่ใช่เหมือน S เหมือน S
อ่ะ อันนี้อะไร
Seven
seven ต่อไป นี่ อันนี้อะไรอีกแล้ว อันนี้อะไร อันนี้ อะไร
E B
B อะไรอ่ะ
เอามาเอาน้ำทะเลออกให้หน่อย
นี่ เอาน้ำทะเลออก เอามือช่วยเลยค่ะลูก เอามือช่วยก็ได้นะ อ๋อ B อะไรคะเนี่ย
บี บีเบอร์ลืม
B balloon เก่งมาก นี่ นั่นนี่คืออะไร ขุดอีก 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 ขุด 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 อ้าว ได้แล้ว อันนี้อะไรคะ
Two
อะไรนะ
two
two two คืออะไรเนี่ย หมายเลขสองใช่ไหม นี่เราก็มาขุดกันอีก นี่เยอะแยะเลย ขุด ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปนี่เยอะแยะ
เอามือใส่
อ่า มือช่วยก็ได้ อ้าว อันนี้อะไร
Six
six โอเค เอามือช่วยเลย ครบแล้วยังเนี่ย อุ้ย อันนี้ตัวอะไรคะ
J
J อะไรอ่ะ
J J Jelly
J jelly เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย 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 ตัวอะไร
I
I อะไรคะ
I ice cream.
I ice cream เก่งมากแล้ว มานะอีกหนึ่งตัวเนี่ยอะไรเนี่ย ไหนดูหน่อย ดูหน่อย คืออะไร
F
ไหนมาดูหน่อยสิ
F T C
ฮะ
C
fish โอ้เก่ง
อันนี้กด
อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย
มาเอาน้ำทะเลออก
อันนี้คือเอาน้ำทะเลออก เอาน้ำทะเลออก อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ O ค่ะ
O
นี่เป็น number
Ten
<laughs> zero <laughs> zero คือเลขศูนย์ลูกไม่ใช่ ten นะลูกนะ นี่นี่นี่ตัวตัวภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ เบาๆลูกเบาๆน้ำทะเลกระเด็นหมดแล้วลูกเอ้ย อ่ะ นี่เจอแล้วนี่อะไร
O
O อะไรอะ
O octopus
O octopus octopus คืออะไรคะ
U
octopus คืออะไร
U
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
U umbrella
U umbrella เนี่ยมีอีกมีอีกกี่ตัวเนี่ยมีอีกตัวอันนี้คืออะไรไหนอ่ะอันนี้ตัวอะไรคะ
จี
G อะไรอ่ะ
จี จีกะ
ฮะ G อะไรนะ
จี กะ
glasses แว่นตาลูก glass ไหนดูอันนี้คืออะไร
เอ็น
N อะไรคะ
เอ็นโนส
อะไรนะ
เอ็นโน
ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะคะ
ส เอ็นโนส
Nurse เก่งจังเลยโอ้ยอันนี้อยู่ลึกเลยอันนี้ลึกเลยขุดเข้าไปโอ้โหตัวอะไรเนี่ย
เอาน้ำทะเลออก
เอาน้ำทะเลออกมามาออกอ่าเอาออกเลยค่ะเก่งเก่งโอ้น้ำน้ำกระเด็นน้ำกระเด็นคือตัวอะไรคะดูหน่อย
บี
ไหน
บีบายเลย
V อะไรนะคะ
บีบายเลย
V violin มีอีกไหมมีอีกไหมลองขุดสิมีอีกไหมหมดแล้วเย้
ให้คุณด้วย
ป่ะเราเอาน้ำทะเลไปเก็บก่อนไหมนี่เราได้ความรู้เพิ่มมาลินดาท่องได้ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
เอามาดู
น้องทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหน้ำทะเลโอ้โหสนุกไหมเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนเนาะไปล้างมืออะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลินดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย